วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวตลาดเช้าปากเซ อันนี้เบิ้ลหมักยาเคลื่อนเตี๋ย ปลา ไอ้ยายอันนี้ปลามาแตะไสนี่ ปลากอกอใด ปลาปลา อ๋อขายจังใดนี่ สองตัวนี่ขายขายยังขายจังใด ขายขาย
ปลายังเป็นเป็น
ขายจะกีบ
สามสิบสามพันสิบสองพัน
สิบสองพันกีบ
จ้ะ จ้ะ
บ้านเราก็หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันกีบ
บาทเท่าไร
ก็ประมาณ ห้าสิบ
บาทไหน
ห้าสิบบาท
ไม่ละสิบสองพันเงินบาทเท่าไรห้าสิบบาท
อ๋อประมาณห้าสิบบาทเนี่ยเนาะสิบสองพันกีบ
ห้าสิบบาท
อ๋อก็คือปลาคู่นี้นะคะท่านผู้ชมก็คือ
ป้าป้า ขอสิบสองพัน
ประมาณห้าสิบบาทสองตัวนี้ห้าสิบบาท
สองพันปลาใหม่ๆยังดีตอนไม่เท่า
ค่ะ
สิบพันกับอะไร
แม่ค่ะอันนี้ปลาอีหยัง ปลาหยังก่อ ปลาหลาด เขาจะเอาไปเห็ดหยังกิน เห็ดออมเห็ดปิ้ง ขายขายจังไหนนี่ปลาหลาดขายจังไหน พ่วงละ พ่วงละเท่าไหร่ก่อ สิบสามพัน สิบสามพันก็คือหนึ่งหมื่นสามพันกีบ อันนี้ปลาหยังสั้นน่ะนี่ ปลาคอ มันคือปลาคอบานเฮาบ่คือบ่คือปลาไหน
เกลือนี่เกลือ
ปลา ปลา ปลาเกาะ
เกลือขายจังได้
ปลาเกาะอ๋อ อันนี้คือปลาเกาะนะคะไม่ใช่ปลาคอ ปลาปลาชนิดนี้คลิปให้หนูยิบขึ้นให้เบิ่งนะ ปลาชนิดนี้นะคะที่บ้านเราไม่มีนะคะจะมีแต่เฉพาะอยู่ที่ลาวเท่านั้นนะคะเรียกว่าปลาเกาะ ค่ะ เขียดเขียดทางนี้เอิ้นหยังเอิ้นเขียดหยัง เขียดโม่เอิ้นคือกันอยู่ตัวสนะ <laughs> ขายยังไงเขียดโม่ สิบพัน สิบพัน หนึ่งหมื่นกีบสี่สิบบาท สี่สิบบาท ปลาหลายเนาะอันปลาน้อยๆนี่ปลาหยังค่ะ
อ่า บ้าหักกล้วย
ปลาหักกล้วย ขายขายยังไงครับปลาหักกล้วยขายจังไหน
หกสิบพัน
โลหกสิบพันหกสิบพันก็คือหกหมื่นกีบ
หกหมื่นกีบ
เป็นเงินไทยประมาณ
สองร้อย
สองร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบเขากล้องเลยเนาะ
สองร้อยห้าสิบบาท ค่ะ เออแม่แม่ค่ะอันนี้หอยอีหยังเนี่ย หอยครัว อันนี้เดซัน อ๋อ อันนี้อยู่ในน้ำ อันนี้อยู่บนบก อันนี้หอยขัว อันนี้ใช้เสียมขุดเอานะคะท่านผู้ชม หอยอันนี้คือใช้เสียมขุดเอา แต่หอยที่อยู่ในกะละมังนี่คือหอยที่ไปงมเอาในน้ำ นี้คืออ้อยนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออ้อยก็ จะขายเป็นลำอย่างนี้เลย ค่ะ อีหลาอ้อยนี่เพิ่นซื้อไปเฮ็ดอีหยัง
ไป ปั่นยัง
ไปปั้นไปอิ่วเป็นน้ำอ้อยจังซี่เด้ อ๋อ อันนี้ดอกอีหยังเนี่ย ดอก
ดอกเท่เท่แดงให้ยันหัวอันนี้บ่
ดอกแค่ดอกแคแดง ขายขายขายยังไงเนี่ยปะ ห้าพันห้าพันเป็นเงินไทยเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนี่ย อ๋อยี่สิบบาท
เออยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทห้า ไข่ไข่มดแดงขายไข่ไข่มดแดงขายยังไงคะ
เอาสองอันบ่ลูก อันนี้อันนี้สิบพัน
สิบพันก็คือหนึ่งหมื่นกีบ หนึ่งหนึ่งหมื่นกีบก็ประมาณสี่สิบบาท ประมาณสี่สิบบาทไทย อ่ะขอบคุณค่ะ แม่ค่ะขอทายห้างมิมเด้อ อันขายขายยังไงคะนี่
ทั้งขายทั้งสื่อเด้อ
<laughs> ไอ ไอสมมติว่าอันนี้นี่จักจักจักกีบเนี่ย
ตัวนี้มันก็เป็นเงินลาวกับหาสิบพันกับเงินไทยกับสองดอก
ห้าห้าสิบพัน
หัวใหญ่นี่หัวใหญ่
ห้าสิบพันคือห้าหมื่นกีบ
พันสองร้อยเงินเจ้า
สองร้อยสองร้อยเงินไทยอันใหญ่ๆนี่คือสองร้อยเงินไทย
หัวใหญ่เนี่ย เออตัวน้อยนี่ก็ถือกว่า
อ๋อ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิไปต่ออีก <laughs> อันนี้คือหัวบัว ขุดมาจากดิน มาอีหยังนะ
น้ำนก
มาอีหยังก่อนไหมค่ะ
น้ำนก
มาอีหยังวะ อันนี้ขายขายขายยังไงเนี่ย
ฮะ พันหนึ่ง
หน่วยหน่วยละพันพันกีบ เงินไทยมันจากบาทนะ สิบบาทปะ ไป <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ เผาวันนี้เดินมาเจอมันเผาหัวใหญ่มาก
เจ้าใหญ่
เออเป็นนี่คือมันแก้วตะเภาหรือมันเผา
เกี่ยวแต่เผาอันแล้วเขาแน่มันในมันเด็
จะ เออหัวหัวหัวใหญ่มาก
แต่ หาพันเมด
ขายขายเท่าใดแม่
หาพันกีบเก้าบาท
หา หาพันกีบเก้าบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ๋อ นี่คือห้าพันกีบนะคะยี่สิบบาทหมดนี่เลยไหม
เมดเลยเมด
หมดหมดนี่คือหมดนี่คือยี่สิบบาท
เออยี่สิบบาท
<laughs> นกนกขายตัวละเท่าไหร่คะ ตัว ตัวละตัวละเศร้า เศร้าบาทไทยนี่บ่ ร้อยหนึ่ง ตัวละร้อยบาทไทย อ๋ออันนี้นกอีหยังคะ นกเขาอ๋อถ้าเป็นเงินเล่าจะจะกีบ เศร้าพัน เศร้าพัน
แม่บ่ได้บังมีเนาะมื้อนี้
โลละเท่าใดไอ้
โลละร้อยเนี่ย
ขอทายผมแน่เด้อ
ซื้อซอยหน่อที่โลละร้อย
พ่อหันหน้ามาเบิ่ง ใช่ไหม ค่ะมีเป็ด มีเป็ด มีไก่มาขายด้วย ขายหลายปันใด มีไก่ เป็ดตัวละเท่าใดเป็ดตัวละเท่าใด ขายขายจังใดล่ะแม่เนี่ย
กองหกพันห้าพันก็ได้
อืม ข้าวสารข้าวข้าวสารขายกิโลละเท่าไหร่คะ ห้าพันกีบ หาหาพันกีบเป็น ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนี่ป่ะ โลละยี่สิบบาทอ๋อ นี่คือข้าวสารข้าวเหนียว ค่ะสวยมากเลยค่ะอันนี้คือข้าวเจ้าเป็นข้าวหอมมะลิป่ะแม่ อ่า โลละประมาณยี่สิบบาท ค่ะ
มาหาหลาย
เอาถ่ายรูปในเด้อแม่ เอาแม่มองกล่อง เอาเอาแม่มองกล่องทั้งสองคนนะหนึ่งสองสาม เอาเอาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม หนึ่งเดี๋ยวปรับแสงก่อนแป๊บเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวบังแม่ใหญ่จะเข้าเดี๋ยวถ่ายหนึ่ง หนึ่งสองสาม